สวัสดีครับ ชาว MooMonster นะครับ วันนี้ EP 24 นะ ก็จะพามาดูการเตรียมนะครับ เพื่อที่จะเล่นบน Beta test บน Testnet นะครับ นะแล้วก็ เล่นบน Beta test เนี่ยนะ มีโอกาสได้เหรียญหมูจริงๆด้วยนะครับ สูงสุดถึง 60,000 เหรียญเลยนะ แล้วก็พิเศษครับ เราแอบมาส่องก่อนเลยที่นี่เท่านั้นนะครับ ก็ อย่าลืมนะ ไม่ใช่คลิปชักชวนและแนะนำการลงทุนนะครับ ต้องศึกษาและตัดสินใจให้ดีนะครับ อ่ะ สิ่งที่ต้องรู้เลยนะครับ 7 อย่างนะคร่าวๆนะฮะก็คืออันแรก Beta test นี้นะครับ ช่วง 16-26 มกราคมนะ มีโอกาสได้เหรียญหมูจริงๆนะครับ จากด่านที่ 41-50 นะ ด่าน Hellgate นั่นเองนะ อันที่ 2 ก็คือมันเล่นบน Testnet นะครับ Testnet ก็คือเป็น chain สำหรับทดสอบของ Binance นั่นเองนะ ของ BSC นะ แต่ว่าเป็นตัวทดสอบนะครับ นะ ก็คือจะเหมือนทุกอย่างเลยนะครับ ต้องทำธุรกรรมต้องจ่ายค่าแก๊ส BNB อะไรอย่างนี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมก็จะพา ไปสอนรับ BNB บน Testnet ฟรีนะครับนะ ในการเล่นเกมเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปในเว็บไซต์นะ ผูกบัญชี MetaMask นะครับกับ Gmail นะ แล้วก็ไปโหลดเกมมาเล่นนะ ซึ่งตัวเกมจริงๆ เล่นได้เฉพาะในมือถือนะครับ ทั้ง Android และก็ iOS นะ สำหรับ iOS ก็จำกัดแค่ 10,000 คนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นข้อจำกัดของ App Store ของ TestFlight ของ Apple เขานะ ฮะ และเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าในการเล่น Beta Test เนี่ย ทุกคนก็จะได้รับ ไข่คนละ5ฟองนะใน Mystery Egg นะ ก็คือต้องมีการสุ่มไข่กันเองนะครับเนาะ นะแล้วก็อย่าลืมนะว่าทุกอย่างบน Testnet เนี่ยใช้เพื่อทดลองเท่านั้นนะไม่มีมูลค่าจริงนะครับ ยกเว้นเหรียญหมูนะ ซึ่งทางทีมก็อาจจะ ในช่วงเวลา Testnet นะอาจจะนำมาคิดเป็นรางวัลแจกให้ภายหลังนะครับ นะ แล้ว มันก็ต้องมีการ swap เหรียญต่างๆ ใช่ไหมครับ อย่างเช่นเหรียญ GPC อะไรแบบนี้นะ มันจะมีเว็บ Pancakeswap นะเฉพาะนะ เดี๋ยวทาง dev คงจะให้ลิงก์นะครับ ในการแลกนะ ซึ่งไม่ใช่เว็บของจริงนะ แล้วก็เหรียญที่ได้ก็ไม่ใช่ของจริงนะ แต่ว่าอย่างเช่นแลก GPC เอามา อัพตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับขั้นตอนแรกนะเราก็ต้องมาเตรียม Testnet ก่อนนะครับ อย่างที่บอกว่า Testnet ก็เป็น chain ทดสอบของ Binance นะครับ เพื่อนๆก็ถ้าทำในคอมเนาะหรือทำในมือถือก็จะคล้ายๆกันนะ ก็คือถ้าในคอมเนี่ยเราสามารถมาเลือกตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการเลือก add network นะเราสามารถ add chain เข้าไปนะครับ นะ โดยเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเอา นะฮะข้อมูลนะครับในตัว ของ Testnet นะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอก search นะ search BSC to MetaMask นะครับ ผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้เลยเนาะนะผมก็จะใช้ลิงก์ของเจ้าตัว ของ Binance เขานะครับ ก็จะได้ชัวร์ๆว่าเรา add ของจริงเข้าไปนะ add ของไม่ได้ของเทียมนะครับ นะนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับ Testnet ก็คือมันก็จะเป็นอีก chain หนึ่งครับ เอาไว้ทดสอบนั่นเองนะฮะก็เพื่อนๆก็เนี่ยนะครับ เอาข้อมูลไปกรอกตรงนี้นะครับ ชื่อ นะครับ URL chain หมายเลข8 97นะครับ BNB แล้วก็ ตัว BSC Scan ก็จะเป็นของ Testnet นะครับ ก็ ตอนนี้ผมกรอกไปแล้วนะ ก็ของผมก็จะมีไอ้ตัวนี้ครับนี่นะ Testnet ตัวนี้นะ ก็จะเหมือนกันเห็นไหมครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ RPC ก็คือเป็น URL ที่มารัน Testnet นะครับ Chain 97เหรียญ BNB แล้วก็ตรงนี้นะครับนะฮะเนี่ยพอเรากด add network แล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ นะเราก็ นะมันก็จะเปลี่ยนไปเป็น Testnet นั่นเอง นะครับ เปลี่ยนไปเป็น Testnet นะ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยน account หน่อยละกันนะครับ สมมุตินะแค่นั้นนะครับ เป็น account นี่ละกันนะครับ โอเคนะฮะ อ่ะนะตอนนี้เป็น Testnet แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเนี่ยฮะเราไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าในบน Testnet นะ เราก็ต้องไปกดรับนะครับ เจ้าตัวเหรียญ BNB บน Testnet ฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้นะครับ ก็คือ เป็น BNB Testnet Faucet นะครับ หรือว่า นะผมก็จะ เข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ เพื่อกดรับ BNB ฟรีนะฮะ เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็ เราก็ต้องทำเอาเลขกระเป๋านะครับ สำหรับการกดรับนี้นะฮะเราจะกดรับได้วันละครั้งนะครับสำหรับเครื่องคอมเครื่องหนึ่งนะ เราก็แค่ไปเอาเลขกระเป๋านะครับ Copy เลขกระเป๋ามาจาก MetaMask เมื่อสักครู่นี้นะ ฮะแล้วก็มาใส่ไว้ นะครับเนี่ย Copy เลขกระเป๋ามาครับ อย่าลืมว่าเป็น Testnet นะครับ วางลงไปตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกเอาละครับว่าเราจะเอาอะไรครับ BNB หรือจะเอาเหรียญอื่น ในตอนนี้ผมก็จะเอา BNB แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นค่าแก๊สนะ ก็เนี่ยนะครับ นะกด นะ1 BNB นะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะก็มันก็จะบอกว่านะครับทำการโอนเหรียญไปที่หมายเลขของผมนะ 0x 635นะมาดูใน MetaMask ก็ได้นะครับ ก็เหรียญ BNB ก็จะมาแล้ว เนี่ยนะครับ ตอนนี้เรามีแล้วเหรียญ BNB เห็นไหมครับ เรามีเหรียญ BNB เรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะครับ หลังจากมี BNB แล้วนะฮะ เราก็จะมา ที่ นะพาไปส่องดูก่อนเลยนะครับก็คือเว็บไซต์ของ Beta นะครับ Beta Test นะ ก็คือเดี๋ยวผมส่งใส่ลิงก์ให้นะครับ จริงๆยังไม่เปิดนะแต่ว่าแอบมาส่องดูก่อนนะเว็บไซต์ของ Beta Test นะครับ นะทีนี้เราก็อย่าลืมตรงนี้เป็น Testnet นะเราก็เชื่อมต่อ Connect กระเป๋าธรรมดาครับ Connect กระเป๋ากับ MetaMask แต่ว่าต้องเป็น Testnet นะครับของผมก็โอเคเอา Account 5นะ โอเคนะครับเป็น Testnet นะฮะ ก็ทำการสายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนาะอย่าลืมนะว่าเราทำบน Testnet อยู่นะครับตรงนี้เป็น Testnet นะ ทีนี้ก็มาดูครับในเกมเนี่ยจะแจกไข่อยู่ใน Mystery Egg เห็นไหมครับ5ฟองนะฮะ เดี๋ยวพอถึงเวลานะผมก็ยังไม่กล้าเคลมตอนนี้นะเดี๋ยวรอถึงเวลาก่อนนะครับ ที่เขาเปิดให้ test เราค่อยเคลมนะเราก็สามารถมาเคลมได้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าในตลาดมีตัวขายด้วยหรือไม่มีแล้ว ไม่รู้มีใครแอบซื้อไปแล้วหรือเปล่านะครับ ไม่มีตัว ไม่มีไข่ไม่มีอะไรนะครับ โอเคไม่มีอะไรนะฮะ นะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะมา ตรงนี้นะครับส่วนเรื่องบายเหรียญหมูลองกดดูก็ได้ครับตรงนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะยังใช้ไม่ได้นะ ฮะ ทีนี้ ต่อไปครับการผูกบัญชีนะครับก็คือเราก็ต้องมาตรง Inventory ตรงนี้ครับแล้วก็ Account Setting นะซึ่งผมก็คิดว่า นะฮะ นี่ฮะมีลิงก์ในการดาวน์โหลดนะครับก็เพื่อนๆก็สามารถใช้ลิงก์ตัวนี้นะดาวน์โหลด นะทั้ง Google Play และก็ Play App Store นะครับ นะแล้วหลังจากนั้นก็ต้องมาเชื่อมต่อเกมครับบัญชีเกมกับ Gmail นั่นเองนะก็เดี๋ยวผมก็จะเชื่อมกับ Gmail นะครับ นะแล้วก็โอเคนะครับทำการลิงก์นะฮะ โอเคนะครับก็ทำการเดี๋ยวรอต้องรอนะครับแบบนี้นะเดี๋ยวรออาจจะรอเขาเปิดก่อนนะครับลิงก์ด้วย Google นะตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับปึ๊บ โอเค นะก็ทำการลิงก์แบบคล้ายๆแบบนี้นะฮะนะเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนลิงก์เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลด แล้วก็ลอง เล่นได้นั่นเอง นะฮะ โอเคนะส่วนต่อไปครับก็คือในเรื่องของ การ แลกเหรียญใช่ไหมเพราะว่าในการอัพหมูบางทีอาจจะต้องใช้ GPC หรืออะไรแบบนี้นะครับหรือใช้เหรียญหมูในการซื้อของ ในตลาดเพราะว่าคิดว่าผมเดาเอาเองนะ เดี๋ยวทางเดฟน่าจะมีในเรื่องของพวกนี้นะครับหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะแต่ว่า GPC ต้องใช้ในการ อัพหมูอยู่แล้วนะฮะ ผมก็ยกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นเกมของเกมอื่นนะฮะ เขาก็จะบอกมานะครับว่านี่เป็นเหรียญโมโนนะเกมเศรษฐีนั่นเองนะ เขาก็จะให้ลิงก์มานะครับเป็นเว็บไซต์ นะแล้วก็ให้ contact address ของเหรียญนะครับซึ่งก็อาจจะไม่เหมือนกับเหรียญจริงนะอันนี้เป็น contact ของเหรียญปลอมนะครับเนี่ยนะเราก็สมมุติเข้ามาที่ลิงก์แบบนี้นะครับเนี่ยเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็นะ connect กระเป๋านะครับอย่าลืมว่า connect กระเป๋านะฮะต้อง connect กระเป๋า แต่ผมจะ โอเคไม่เป็นไร address นี้ก็ได้นะครับเราก็จะมีเหรียญอยู่นะฮะมีเหรียญ BNB อยู่อย่างนี้นะครับเลือกกระเป๋า connect ให้เรียบร้อย นะเราก็เอา contact address ที่ทาง dev จะส่งให้มานะตอนนี้ยังไม่ใช่ของจริงนะครับ อันนี้มัน ที่ผมนี่เป็นของเกมอื่นนะแต่ว่าทำให้ดูนะครับเนี่ยนะ เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ครับ อันนี้เป็นเหรียญโมโนนะฮะมันก็จะขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็เลือกนะครับ หรือว่ามันเลือกอยู่แล้วนะตอนนี้นะครับมันเลือกอยู่แล้วนะครับโอเคสมมติผม นะฮะก็คือเอา address มาใส่นะตอนนี้ก็มาเลือกอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะครับเราก็สามารถแลกเปลี่ยน เหรียญ BNB ปลอมของเรานะฮะนะ บน testnet นะเหรียญบน testnet นะครับอย่างเช่นเราใส่ 0.1 แล้วกันสมมตินะ 0.1 BNB นะได้ตั้งนะครับเท่านี้นะครับ โอเคโมโนนะครับก็ทำการ นะฮะตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่มีนะครับประมาณแบบนี้ครับก็เดี๋ยว ก็สามารถที่จะ swap ได้นะตอนนี้รู้สึกว่าเขาไม่ได้ swap แล้วนะครับตอนนี้มันไม่มี นะฮะก็แบบนี้นี่เองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ swap เหรียญซึ่งผมคาดว่านะจะเปลี่ยนจาก BNB ไปเป็นพวก GPC เอาไปอัพหมูได้นะครับอย่างนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยนะ 0.1 จะได้ประมาณนี้ก็เพื่อนๆก็ ต้องรอนิดนึงนะครับเซิร์ฟอาจจะช้านะ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟฟอร์มเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะ swap นะครับถ้าการ swap ครั้งแรกอาจจะต้องมีการกด approve นะครับยินยอมให้มันหักเหรียญ BNB ได้นะ ก็ confirm นะครับก็รอแบบนี้นะ เราก็จะได้เหรียญ ที่ swap มาบน testnet นะครับ แล้วก็ ยืนยัน MetaMask อะไรเหมือนกันเลยครับ นี่ นะครับ รวมผมก็ อยากได้ BNB ไว้ผมแลกคืนดีกว่านะฮะ แลกคืนเป็น BNB ไว้เลย นะครับ นี่ฮะเราก็ต้อง approve เหรียญที่เราจะแลกก่อนถ้าเรายังไม่เคยแลกนะครับ approve เหรียญแบบนี้แล้วก็ ผมจะเอา BNB เผื่อไปใช้ในเกมหมูนะฮะ ก็เพื่อนๆก็สามารถมากดรับ BNB บน Testnet ได้นะครับเอาไว้เผื่อ นะฮะเผื่อว่าวันหลังมี Testnet อะไรก็จะได้มี BNB อยู่เยอะนะครับตอนนี้ผมก็ นี่นะจะ swap ได้ 2 BNB แล้วนะฮะ ถ้าเป็น บน Mainnet นี้ก็ หลายตังค์อยู่นะแต่ Testnet ก็ไม่มีมูลค่าอะไรนะครับ เรียบร้อยแล้ว โอเค นะฮะก็แต่นี้เป็นอีก account หนึ่งนะครับมันเรา คราวนี้ผมก็จะมี นะฮะ ก็นี่ก็จะมี ครับ ยังเหลือเหรียญโมโนอยู่อีก แต่ว่ามี 3 BNB แล้ว นะประมาณแบบนี้นี่เองนะครับ เพื่อนๆก็ ลองไปดูนะครับ แล้วก็ลองเตรียมนะ Testnet ไว้ก่อน แล้วพบกันต่อครับ กับ CryptoOta